อ่ะมาติดตามการลงพื้นที่ของท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งตรวจเยี่ยมร้านอาหารถูกดีมีคุณภาพถูกใจผู้บริโภคช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ พร้อมกับชื่นชมเจ้าของร้านค่ะ ที่มีการปรับโตแม้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงค่ะ นายมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมกับนายสมภาสนิลพัฒน์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวทิวพรแสนเมืองชิน ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย KHONKAEN เดินทางไปที่ร้านอาหารข้าวมันไก่พี่ยัดจัดให้ซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์อาหารยูเซ็นเตอร์ข้างรั้วมหาวิทยาลัย KHONKAEN บ้านโนนม่วงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัด KHONKAEN ค่ะ เพื่อตรวจสอบร้านอาหารในช่วงที่ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นก็ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการค่ะ แล้วก็ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่พี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายล่ะค่ะ จากการตรวจสอบกับพบพ้อค่ะว่าร้านนี้ยังคงขายอาหารในราคาเก่า ก็คือเริ่มขายตั้งแต่จานละ สี่สิบ บาท อันนี้ทอเก่าเลยค่ะ โดยให้ปริมาณที่หลายทอเก่า ซึ่งหลังจากที่รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับเจ้าของร้าน แล้วก็ชิมรสชาติอาหารที่ทางร้านจัดให้กับเมนูยอดฮิตข้าวพี่ยัดจัดให้ก็เฮ็ดให้ฮู้ค่ะว่าเจ้าของร้านนั้นได้รับผลกระทบหลาย แต่ก็พยายามปรับตัวค่ะ ทางการลดต้นทุนที่บ่จำเป็น เช่นการจ้างงานในร้าน แล้วก็การปรับเมนูที่เลี่ยงเมนูที่เฮ็ดมาจากเนื้อหมูค่ะ ก็เอาวัตถุดิบอื่นมาแทน เพราะว่าหมูมันแพง
แม่นค่ะ
ก็ใส่เนื้อไก่แทนแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคนี่ได้กินราคาที่ราคาทอเก่าบ่แพง ปริมาณและคุณภาพก็ทอเก่าค่ะ
อืม
ไปฟังเสียงท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
พี่น้องประชาชนได้รับทราบข่าวนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ก็ลองมาชิมดูนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าผมชิมระยะเวลาแป๊บเดียวนะฮะแต่อร่อยอร่อยมากนะฮะบังเอิญเนี่ยผมอิ่มมาก่อนแล้วก็เลยได้ทานนิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกติดใจว่าคราวหน้าถ้าผมมาเนี่ยผมจะมาที่นี่ก่อนเลยนะฮะแล้วก็อยากจะมาทานที่นี่เลยนะฮะแล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ได้รับชมข่าวสารครั้งนี้เนี่ยนะฮะว่างๆแวะมาร้านพี่ยักษ์นะครับพี่ยักษ์จัดให้นะฮะครั้งนี้ก็ถือว่าจัดให้เต็มจัดเต็มทุกอย่างนะฮะราคาอร่อยคุณภาพดี ราคาดีนะไม่แพงนะฮะเอ่อเอาเงินร้อยหนึ่งจ่ายเนี่ยปุ๊บเนี่ยมีเงินทอนตั้งหกสิบบาทนะครับอันนี้ไปสามารถไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะครับ
<laughs>
ค่ะ ทางด้านนายมงคลชัย สมอุดรค่ะ รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวชื่นชมเจ้าของร้านพี่ยัดจัดให้เนาะค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เสียสละ และก็ปรับตัวให้สามารถดำรงชีพไปได้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และก็ชื่นชมกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ที่มีโครงการประชาสัมพันธ์ร้านราคาถูก ดี และก็ได้คุณภาพ มานำเสนอแก่ประชาชน เพื่อเป็นตัวอย่างของการปรับตัวในสถานการณ์ช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า บ่ว่าจะเป็นน้ำมันแพง สินค้าขึ้นราคา แต่ก็ยังสามารถประคองโตไปได้ ผู้ใดสนใจนะคะ คุณผู้ชมคุณเอคะก็เป็นไปที่ร้านข้าวมันไก่พี่ยัดจัดให้ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
อยู่ภายในศูนย์อาหารยูเซ็นเตอร์ข้างหัวมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
จัดให้ตอนนี้เลยได้บ่คะ
<laughs> เนาะหิวแล้ว
<laughs> เริ่มหิวแล้วค่ะ
ค่ะ